กรณีศึกษาของน้องฟาติน สืบค้นจากการสัมภาษณ์ผู้ปกครอง ซึ่งน้องฟาตินมีอายุ 4 ขวบ ลักษณะครอบครัวเป็นครอบครัวเดี่ยว ซึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน 3 คน มีคุณพ่อ คุณแม่ และน้องฟาติน คุณพ่อทำงานบริษัท ส่วนคุณแม่เป็นแม่บ้านค่ะ น้องฟาตินได้รับพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และที่หลักๆ ที่น้องฟาตินได้ก็คือจะเป็นด้านสติปัญญา จากการที่ได้ฟังคุณแม่อ่านนิทานบ่อยๆ บวกกับได้ดูจาก YouTube ทำให้น้องฟาตินสามารถจดจำคำศัพท์ง่ายๆ จากนิทานได้ค่ะ คุณแม่ชอบอ่านนิทานให้น้องฟังยามว่างและก่อนนอน ทุกครั้งน้องจะเป็นคนเลือกเอง บางครั้งก็จะดูจาก YouTube หลังจากที่นิทานจบลง คุณแม่จะตั้งคำถามให้น้องตอบ จากการที่คุณแม่อ่านนิทานให้น้องฟัง ทำให้น้องพูดจาคล่องขึ้น และมีความมั่นใจในการตอบค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีของเพียเจที่กล่าวว่าเด็กจะสร้างความรู้หรือพัฒนาสติปัญญาผ่านการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ซึ่งในความคิดของดิฉันนะคะ การที่คุณแม่อ่านหนังสือนิทานให้น้องฟังบ่อยๆ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ทำให้น้องมีพัฒนาการทางด้านภาษาได้ดีขึ้นค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ อยากให้คุณแม่เลือกนิทานหลายๆ เรื่อง และเป็นนิทานที่เหมาะสมกับช่วงวัย แล้วก็พยายามอ่านให้น้องฟังมากกว่าดูใน YouTube นะคะ และสุดท้ายต้องขอขอบคุณครอบครัวของน้องฟาตินนะคะ ที่ให้ความร่วมมือและให้ข้อมูลเกี่ยวกับพัฒนาการของน้องนะคะ จนทำให้งานชิ้นนี้ลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ